สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูคลิปของคุณ Kamman เนี่ยให้จบเลยนะครับจนถึงรอบชิงเลยนะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราเข้าสู่ช่วงสาระความรู้ก่อนแล้วกันนะครับน้องๆเนี่ยรู้กันไหมครับว่าสัตว์ชนิดใดนะครับเป็นสัตว์ที่ยืนยาวที่สุดในโลกครับก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะตอบว่าเต่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัตว์อย่างแมงกะพรุนนั่นเองนะครับซึ่งแมงกะพรุนนะครับไม่ใช่ว่าทุกสายพันธุ์เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ยืนยาวนะครับมันเป็นสายพันธุ์ของท็อปเทลิสิตนั่นเองนะครับแต่ว่าชื่อเต็มๆของมันเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้หน้าจอนะซึ่งเจ้าแมงกะพรุนตัวนี้นะครับมันสามารถเกิดไปจนถึง ช่วงวัยเจริญพันธุ์ได้นะครับและพอมันถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยมันก็จะย้อนวัยกลับมาเป็นเด็กอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเป็นเด็กแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปถึงวัยเจริญพันธุ์อีกหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับสรุปว่าเจ้าแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นชีวิตอมตะนั่นเองนะฮะ โอเคครับเรามาดูการต่อสู้กันต่อดีกว่านะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับค้นหาสี่ทีมนะฮะโอเคนี่เป็นคู่ต่อสู้ของคุณ Kamman ครับพลังเจ็ดสิบล้านครับมีตัวละครอย่างโบรอสหกดาวห้าดาวม่วงปู่บอมห้าดาวจักรพรรดิเด็กหกดาวห้าดาวม่วงโซนิกล่างสอง ห้าดาวห้าดาวม่วงดวงล่างสอง ห้าดาวห้าดาวม่วงกระบองเหล็กห้าดาวสี่ดาวม่วงครับซึ่งพลังเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับพลังเจ็ดสิบล้านนะครับคุณ Kamman เนี่ยคือหนึ่งร้อยล้านนะซึ่งผมเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์มานะครับมีคนบอกว่าด้วงของคุณ Kamman นะครับก่อนที่กระบองเหล็กจะเข้ามาเนี่ยมันคือพลังของชีวิตเนี่ยคือ สิบหก เอ็ม แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านนั่นแหละนะครับไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วนะฮะโอเคเปิดมาครับโซนิกก็โจมตีกันปกติไปนะครับเนื่องจากเก็บลูกไฟไว้ให้ตัวละครตัวอื่นเนี่ยได้ใช้เองนะครับโอเคมาฮะจักรพรรดิเด็กร่างสองนะครับขอบึ้มก่อนหนึ่งทีฮะชิบะบอมลงไปครับคุณ Kamman เนี่ยอยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะโอเคตอนนี้เนี่ยลูกน้องของโบลอสฝั่งนู้นเนี่ยคือแตกแล้วนะครับมันรอการเข้ามาระเบิดนะโอเคระเบิดเข้ามาครับอู้เยอะมากเลยนะเท่าไหร่เจ็ดสิบสองล้านเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมองไม่ชัดเหมือนกันเอาแล้วดวงเข้าไปทุบทีนึงครับอืมเกือบเจ็ดล้านท่านผู้ชมปู่บอมนี่เลือดหมดหลอดเลยนะครับหมาชิบะก็ย้ำยังต่อเนื่องครับโอเคปู่บอมติดไปเยอะท้อได้ขึ้นมานิดหน่อยฮะอาชูราฝั่งนู้นครับกำกืนแล้วก็ฝืนทนเป็นอาชูราโหมดเคาะเข้ามาสิบล้าน damage ท่านผู้ชมโอ้โหเคาะอย่างแรงครับกระบองเหล็กนี่ก็เสียเลือดไปเยอะเหมือนกันครับเอาละครับฝั่งเราครับมียึกยักษ์ครับอยากจะสวนเหมือนกันทุบเข้าไปครับที่สิบห้าล้าน damage ครับโอ้โหด้วงของคุณ Kamman นี่มันสุดยอดจริงๆเนี่ยเอาเลยครับกระบองเหล็กฝั่งเขาครับเข้ามาปั่นที่โอ้ยแปดล้านเหรอท่านผู้ชมเฮ้ยปั่นแรงจัดครับแปดล้านกับเจ็ดล้านห้าโอ้นี่ขนาดยังไม่ตายเกิดขึ้นมานะครับโอ้ปั่นแรงมากกระบองเหล็กตัวนี้นะครับน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในปะ น่าจะแข็งแกร่งที่เราเห็นมาแล้วนะครับคือปั่นแรงมากอ่ะของคุณ Kamman ก็ปั่นประมาณห้าล้านนะ โอเคครับชิบะบอมทิ้งบอมลงมาหนึ่งครั้งครับโอเคถือว่าทำ damage กับลูกน้องของโบลอสได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคือลูกน้องของโบลอสตายแล้วอะเข้าไประเบิดห้าสิบสามล้าน damage นั่นเองนะครับโอเคครับโบลอสวิ่งเข้าไปยิง beam หนึ่งครั้งครับถ่ายไปด้วย ulti ฮะบึ้มเข้าไปที่เจ็ดสิบหกล้านครับโคตรแรงเลยท่านผู้ชมอ่ะเพราะเหลือเรื่องตัวเดียวนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยในการจะกำจัดนะครับคือไม่ให้ตัวละครอย่าง เออโบรอสได้กำจัดอ่ะเพราะว่ามันอาจจะสะท้อนกลับมาตายห่านะครับเพราะว่ามีตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยคอยยืนอยู่ด้วยนะฮะเอาเลยฮะด้วงร่างสองครับเข้ามาต่อยทางด้านของเจ้ากระบองเหล็กร่างสองเข้าไปทีนึงครับสิบล้าน damage แล้วท่านผู้ชมโอเคครับมีการโจมตีจากเจ้าหมาชิบะเย็บเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้โลกปู่บอมเนี่ยแตกนั่นเองนะครับโอเคโลกปู่บอมแตกเรียบร้อยแล้วฮะเอาเลยครับด้วงได้เวลาส่วนกันเลยครับไปครับอาชูราหมดหนึ่งครั้งครับต่อยเด้งไปเด้งมาทุบลงมาที่สิบสามล้าน damage ท่านผู้ชมเอาหมาชิบะก็ย้ำอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากตัวละครอย่างหมาชิบะเนี่ยมันจะหายไปใน turn ที่สี่นะครับมันเลยสามารถยืนได้อยู่อย่างนี้เนาะโอเคต่อยเข้ามาครับฟังข่าวครับทุบกลับมาบ้างสิบล้าน damage ท่านผู้ชมอาหมาชิบะก็ย้ำใส่ปู่บอมไปนะครับปู่บอมยังยืนไหวอยู่นะอ่าแล้วฮะเมื่อเป็นอาชูราหมดอย่างนี้ครับก็ได้เข้าไปสอยอีกหนึ่งครั้งครับสิบสามล้าน damage ครับโอ้โหหลอดเลือดที่สองเนี่ยหายไปแล้วนะครับของตัวละครอย่างเจ้าเอ่อด้วงร่างสองนะฮะ อ่ะรอทางด้านของกระบองเหล็กเกิดมาแล้วก็ไล่ปาดนะครับฝั่งขาวได้ตีก่อนเลยครับกระบองเหล็กปาดเข้าไปที่เจ็ดล้านครับโอ้โห โอ้โหด้วงจะตายท่านผู้ชม เฮ้ยด้วงเลือดหมดหลอดท่านผู้ชม เนี่ยผมว่าแล้วนะฮะว่าตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยต้องเป็นตัวแก้ทางด้วงแน่นอนนะครับนี่ครับด้วงเข้าไปทบคืนบ้างครับด้วยความกดเกลี้ยวนะฮะโอ้โหเราเข้าไปปาดโอ้โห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 แรงอยู่นะเอาเลยฮะด้วงร่างสองของคุณ Kamman นะครับจะตายหรือไม่นะครับใน turn นี้นะครับเนื่องจากกระบองเหล็กฝั่งเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไปแล้วนะอุ้ยด้วงของคุณ Kamman ยังไม่ตายนะ เอาครับด้วงของคุณ Kamman สวนกลับไปหน่อยครับสวนไปอีกหนึ่งทีครับยกไปหนึ่งครั้งทุบลงมาอีกหนึ่งครั้งฮะ เอาเลยครับตอนนี้เนี่ยตัวละครเหลือเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับพลังที่ห่างกันมากเนี่ยไม่ใช่ตัวปัญหาเลยครับเอาเลยครับด้วงเข้ามาใส่ด้วงไปหนึ่งครั้งครับสิบสองล้าน damage อันนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะ โอ้โหต่อยกันแบบ กินกันไม่ลงเลยกระบองเหล็กของฝั่งนู้นก็แรงกว่าด้วยนะครับแต่ว่าด้วงฝั่งเราเนี่ยแรงกว่านะสิบห้าล้าน damage ครับคุณผู้ชม เอาเลยครับด้วงฝั่งเขาเข้ามาปั่นอีกหนึ่งครั้งครับจะตายไหมเลือดหายไปครึ่งนึงเลยครับโอเคครับเลือดหลอดพิเศษเนี่ยหายไปเลยนะ โอ้โหอย่างแรงท่านผู้ชมเอาเลยครับแต่ว่ามีการจะได้ต่อยเลยฮิวเลือดขึ้นมาด้วยนะครับต่อยทางด้านของเจ้ากระบองเหล็กไปหนึ่งครั้งครับสิบห้าล้านครับหมุนเข้ามาโอ้โหกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาหมุนก็แรงเหมือนกันนั่นน่ะ เอาเลยครับจะทำอย่างไรต่อครับเมื่อกี้ขึ้นลุกขึ้นมาปั่นก็คือแปดล้านแล้วนะโอ้ฝั่งเขาปั่นเข้ามาเจ็ดล้านเจ็ดนะครับเอาดวงฝั่งเรานะครับเข้าไปหวดบ้างแล้วกันนะฮะแต่ว่าเนื่องจากตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กร่างสองเนี่ยเอาเป็น passive สองกันนะครับคือแม่งตายเกิดกันโคตรเยอะเลยอะ นี่ครับปั่นกันไปปั่นกันมาครับโอเคมันฝั่งของคุณ Kamman ที่เป็นฝ่ายชนะไปเองนะครับคือบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยก็เล่นยากเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีตัวละครอย่างด้วงเนี่ยก็เล่นยากเหมือนกันคงไม่ยืนได้ถึงตรงนี้นั่นเองนะฮะก็เป็นตัวละครที่สำคัญนะครับก็ควรจะสุ่มนะครับทั้งกระบองเหล็กทั้งด้วงนั่นเองนะครับ เออแต่ว่าถ้าไม่มีตัวละครอย่างโบรอสร่างสองเนี่ยเพื่อนๆก็มาไม่ถึงตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันแบกรับทางด้านของ damage เนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับคู่ต่อสู้พลังห้าสิบห้าล้านเฮ้ย แต่ว่าเป็นกระบองเหล็กสี่ดาวให้ไปดูคู่ชิงเลยดีกว่าท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับไปดูคู่ชิงดีกว่าโอเคพลังห้าสิบห้าล้านนะครับเป็นกระบองเหล็กห้าดาวเนาะมีตัวละครอย่างด้วงร่างสองที่เป็นห้าดาวห้าดาวม่วงนะครับปู่บอมสี่ดาวนะครับโบลอนห้าดาวสี่ดาวม่วงจักรพรรดิเด็กห้าดาวห้าดาวม่วงกระบองเหล็กก็เป็นห้าดาวสี่ดาวม่วงเองนะฮะโอเคมาดูการต่อสู้ดีกว่านะครับฝั่งนู้นก็เจ้าโซนิกที่เป็นห้าดาวห้าดาวม่วงด้วยนะครับคุณ Kamman ได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับซึ่งเราเห็นได้ทีมเดียวนะที่แบบความเร็วชนะคุณ Kamman นะครับอันนี้เนี่ยเป็นความเร็วของคุณ Kamman ชนะเกือบทุกทีมเลยนะครับ มา มาชิบะก็ยังไปอย่างต่อเนื่องนะครับคือสามารถปิด skill ได้ใช่ไหมเนี่ย อืมเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ ulti นะครับอ่ะฝั่งนู้นก็เลือกที่จะไม่ ulti เหมือนกันนะครับเก็บลูกไฟไว้ใช้กับตัวละครตัวอื่นนั่นเองนะฮะไปครับจักรพรรดิเด็กครับได้เวลาทิ้ง bomb เลยครับชิบะบุ้มเข้าไปครับเจ็ดสิบเก้าล้าน damage ท่านผู้ชม โอเคลูกน้องของโบรอสน่าจะตายแล้วนะ มันตายแล้วด้วยนะเนี่ยแล้วมันก็จะมาระเบิดเลยครับสิบหกล้านครับโอ้ถือว่าเบานะ ไปครับตัวละครอย่างด้วงร่างสองนะครับเข้าไปต่อยทางของเจ้าปูบอมเข้าไปที่สิบเอ็ดล้าน damage เองนะฮะปูบอมในเลือดหมดหลอดก่อนนะครับเลยได้ทำ damage แค่นี้นะฮะ เอาเลยครับจักรพรรดิเด็กฝั่งนู้นนะครับกดเกลี้ยวเหมือนกันนะครับยกหนึ่งครั้งครับชิบะบอมคืนไปซะคุณ Kamman สามสิบเจ็ดล้าน damage นั่นเองนะครับเอาเลยมีการใช้ ulti ของตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กในเธอโอ้โหสะท้อนกลับมาตายห่าเลยท่านผู้ชมเอาเลยกระบองเหล็กครับได้เวลาปั่นเข้าไปครับปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปนะครับ damage สุทธิเนี่ยที่ประมาณแปดล้านเองนะฮะนี่สรุปคร่าวๆนะฮะ ไปครับดวงของคุณ Kamman ครับหวดสักหน่อยเลยกันใส่เจ้ากระบองเหล็กร่างสองเลยครับได้ข่าวว่าฮอตนักหลือนะฮะล่วงลงไปกองเลยครับโบลอสร่างสองเข้าไปยิง beam หนึ่งครั้งครับถ่ายแทนโอ้โหเก้าสิบล้านท่านผู้ชม <laughs> เยอะจัดเลยครับกระบองเหล็กเข้าไปปั่นหนึ่งครั้งครับกระบองเหล็กฝั่งนู้นเนี่ยลุกขึ้นมาครับบอกข้าวไม่ยอมแพ้หรอกนะหวนกลับมาหนึ่งครั้งครับเอาเลยฮะด้วงร่างสองกลับมาแล้วแทนแทนไปครับกลับมาก็ลงหลุมไปก่อนเลยกันด้วงเอาเลยฮะตาแดงหนึ่งครั้งทุบลงไปหนึ่งครั้งเข้าไปที่เท่าไหร่ยังไม่เข้าเลยครับ damage ไม่ขึ้นมาผมเลยไม่สามารถระบุได้ครับเอาเลยครับฝั่งนู้นเนี่ยตายเกิดจากเจ้ากระบองเหล็กร่างสองทุบเข้ามาอีกหนึ่งครั้งฮะเอาเลยครับ ultimate มาเลยครับไป ultimate extreme เข้าไป <laughs> ปั่นเข้าไปนะครับกระบองเหล็กเนี่ยเลือดเหลือ เลือดเหลือหน่อยเดียวนะผมว่ามันโดนเท่านั้นของด้วงเนี่ยต่อยไปมันก็น่าจะตายนะ คือ มันก็ยากนะมันมันใช้ไม่ได้นะครับที่จะปั้นเลือดให้กับตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนาะเพราะว่าในเนื้อเรื่องของมันเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบยิ่งเสียเลือดก็ยิ่งจะเก่งด้วยนะฮะเอาเนี่ยครับก็ตีไปเรื่อยๆครับโอ้แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันตายเกิดก่อนนั่นเองนะฮะโอเคจบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ